ดู
แจ๋วเลยเนี่ย
กริบเลย
ถ้าจ้างเขาแพงเขาก็ไม่กล้าจ้าง อ่า มันก็ปัญหาก็เยอะนะ ไอ้ข้างร้านผมร้านผมสวยนะเดือนหนึ่งกำไรเป็นแสนนะ
ค่ะ อืม
ทำผมอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องเขาอ่ะ
ค่ะ
เขาทำพี่น้องเขาอีกสองคน
ค่ะ
น้องแฟนของผู้ชาย
ค่ะ
กับหลานของแฟนผู้ชาย
ค่ะ
แล้วก็แบ่งกัน วันหลังดูว่าแมคโครตรงนี้เลี้ยวเข้ามาก็โอเคไอ้ปากซอยก็มีป้ายอยู่นะ38
ใช่ค่ะแจ้งวัฒนะปากเกร็ด38
วันหลังบอกลูกค้าว่า แมคโครติดกับแมคโครเลยแมคโครขึ้นมาบอกซอย38เข้ามา600เมตรอยู่ซ้ายมือคอนโด
ค่ะ ค่ะ
บอกเขาว่าไม่ต้องไปถึงทางด่วนนู่นถ้าเจอทางด่วนก็เลยไป
มาง่าย
ก็ต้องบอกเขาอย่างนี้เขาจึงจะหาเจอ เจอใต้ทางด่วนต้องเลี้ยวกลับมา อย่างนี้เขาจะได้รู้ตำแหน่ง รู้
พี่เก่งเนาะแบบพี่ขับรถในกรุงเทพแบบ
อ่าผมก็ค่อยๆหา อ่า
พี่ดูสิเนี่ยนี่คือเล็บที่เสีย
โอ้โหแจ๋วเลยมองกันนี่เนี่ยต่ำปึ๊กเลย
เนี่ยนี่คือเล็บที่เสียนะ
อืม อันนี้ต้องอดทนตัดสักประมาณอีกสัก3-4ครั้งมันก็จะหาย เล็บมันจะค่อยๆงอกขึ้นมาเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไม่นะ
ที่สีดำๆที่เสียก็ค่อยๆยื่นออกมาแล้วค่อยๆตัดทิ้งเล็บใหม่ก็ขึ้น
ใช่ค่ะ
ก็จะหาย
ใช่ค่ะ เนี่ย ข้างใต้เล็บของพี่อะค่ะที่มันเป็นเหลืองๆอะมันคือแหล่งเชื้อโรคทั้งนั้น
อืม
แหล่งเชื้อโรคจากการที่เราแบบ ใส่ยาและเราแบบไม่ได้ตัด มันก็จะกลายเป็นเชื้อโรคที่แบบว่าหมักหมมหมักหมม
อืม
ใต้เล็บอะค่ะพี่ พี่ดูข้างใต้เนี่ย
อืม
นะ
อืมอืม
นี่ค่ะ
โอ้ใช่ เนี่ยพวกนี้ตอนนั้นมันชื่ออะไรนะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดพี่เคยหาหมอแล้วพี่ก็ใส่ยาที่หมอให้มาก็ได้นะคะ
มีทุกวันนี้ยังมีอยู่
นั่นแหละพี่ก็กลับไปใส่เลย
เดี๋ยวผมกลับไปแล้วผมใส่เลย
อืม
แล้วก็เราก็มาเจอกัน
ทุก 2 เดือน
ตุลานะ อีก2 เดือน ผมจะมาทุกๆต้นเดือนเลยจะได้จำได้
เพราะว่าถ้าเกิด พี่มาทุกเดือนมันก็ไม่มีอะไรให้หนูตัด
อืมใช่ใช่
เพราะว่าเล็บอย่างนี้จะยาวช้าจ้ะ
ต้อง2 เดือนอืม
หนูอยากแบบ ทำเล็บที่แบบมีอะไรให้หนูทำอ่ะ
ใช่ใช่
พวกนี้ อันตัวนี้นี่คือจะเป็นตัวที่แบบเขี่ยพวกเศษหนังเศษอะไรออกดี
อืม
พี่จะไม่เจ็บ หนูทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อืมพี่เยอะเลยหรอ
อืม อืม ต้องเคลียร์ไอ้พวก เชื้อราข้างในออก
ใช่แล้วก็เวลาที่พี่ใส่ยาของคุณหมอนะคะพี่ใส่เข้าไปข้างหน้าเนี่ย
ใช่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 
พี่แหงนเข้าไปแล้วพี่ใส่หยอดเข้าไปข้างหน้าเนี่ย
ครับผม
มันจะซึมเข้าไปถึงข้างใต้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่ยาเชื้อราค่ะพี่ ใส่ไปมากบางทีเล็บถ้ามันหลุดก็ปล่อยให้หลุดแล้วเดี๋ยวเล็บดีมันก็ขึ้นมาใหม่
ใช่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  ผมยังคิดว่าจะไปเลาะเล็บเลย แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยนะ
พี่ไม่ได้เป็นแผลอะไรเนาะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเล็บที่ไม่มีปัญหาเป็นแผลเป็นเลือดหมอก็คงไม่ถอดให้พี่หรอก
ใช่ใช่
มันต้องแบบว่ามันจะต้องมี ว่าเป็นแผลเป็นหนองเอออย่างนั้นน่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่าแค่เล็บหนา
มันไม่เป็นไม่เจ็บไม่ปวดนะ
อือหือ
เพียงแต่ต้องหาที่ตัดเท่านั้นเองมาแต่งใหม่
ใช่ หาที่ตัดแล้วพี่ก็กลับไปใส่ยาที่พี่ได้ของคุณหมอมาแล้วเล็บพี่ก็จะดีกว่านี้
ใช่ครับ
หนูตัดได้แค่นี้เพราะจะสั้นกว่านี้เวลาที่พี่ไปใส่รองเท้า
ได้
กดไปตรงเนี้ยพี่จะเสียว
ได้
ดีไหม
โอ้โหดีมากเลยดีขึ้นเยอะเลยมองได้เข้ามาทำปุ๊บเลย
อืม
อืม
ขอบคุณนะคะอุตส่าห์ให้หนูดูแล
โอเคได้อย่างนี้ก็เราก็เจอกันทุกๆ2 เดือน ก็เป็นธรรมชาตินะ อ่า2 เดือนไม่ได้ก็3 เดือนเนาะ
ค่ะ
โดยประมาณผมจะได้จดเอาไว้ ถึงเวลาแล้วผมจะได้มาหา
ขอบคุณค่ะ